เย็นนี้เขาฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ ฉันรู้ว่าความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันจบไปแล้ว และเธอเองก็คงไม่อยากพูดคุยหรือไม่อยากสานสัมพันธ์ต่อแล้ว แต่ฉันอยากบอกเธอว่าเธอยังเป็นความสุขของฉันเสมอนะ เธอยังคือสิ่งที่ทำสิ่งหรือคนที่ทำให้ฉันเนี่ยอยากมองอยากจดจำแล้วก็มีค่ากับความรู้สึกของฉันมากๆ ฉันเองอ่ะเคยมีความรักให้เธอยังไง ตอนนี้ก็ยังมีความรักให้เธออยู่อย่างนั้นนะ แล้วก็หวังว่าเธอจะยังไม่ลืมกัน ฉันน่ะพร้อมที่จะชัดเจน พร้อมที่จะพูดคุยกับเธอเนี่ยแบบจริงจังแล้วนะ ขอแค่เธอให้โอกาสฉัน ฉันอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์นี้จริงๆ แล้วก็อยากให้เธอรู้ว่าที่ผ่านมาฉันอาจจะมีทำอะไรที่มันไม่น่ารัก แต่ฉันรู้ตัวแล้วนะ แล้วก็พร้อมที่จะปรับปรุง หวังว่าเธอจะให้โอกาส นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณนะคะ มีราศีพิจิก มีธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ประมาณนี้ ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมทักจองคิวเรือส่วนตัวนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย